การแสดงแสนยานุภาพแล้วก็การยกระดับความมั่นคงให้กับกองทัพของรัสเซียนะคะภายหลังจากที่ล่าสุดมีการแถลงความสำเร็จในการยิงทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนค่ะซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและนี่คือภาพเหตุการณ์การทดสอบการยิงขีปนาวุธเซอร์คอนที่มีความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกในระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกมายืนยันว่าประสบความสำเร็จในการยิงทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ซึ่งก็เป็นการยิงจากทะเลแบเรนต์แล้วก็เข้าโจมตีเป้าหมายในทะเลขาว โดยในวิดีโอนี้เผยแพร่โดยทางกระทรวงและแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธดังกล่าวถูกยิงจากเรือลำหนึ่งแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าบนวิถีที่สูงชันอย่างรวดเร็ว สำนักข่าวรอยเตอร์สได้รายงานว่าประธานาธิบดีปูตินได้กล่าวถึงขีปนาวุธนำวิถีเซอร์คอนว่านี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบอาวุธรุ่นใหม่ที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยอาวุธนี้สามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึง เก้า เท่า และรัสเซียได้ดำเนินการในการทดสอบยิงขีปนาวุธนำวิถีเซอร์คอนจากเรือรบและก็เรือดำน้ำในปีที่ผ่านมาและในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมารัสเซียได้ทดสอบการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีความสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ชนิดใหม่ซามัตที่บรรจุหัวรบได้มากกว่า สิบ ลูกขึ้นไปและสามารถโจมตีได้ไกลถึงสหรัฐอเมริกา ขณะที่สหรัฐอเมริกาค่ะได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรกับธนาคารของรัสเซียสองแห่งบริษัทของเกาหลีเหนือหนึ่งแห่งและบุคคลหนึ่งรายในข้อหาสนับสนุนโครงการพัฒนาอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงของเกาหลีเหนือซึ่งก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันต่อเกาหลีเหนือหลังจากทำการยิงขีปนาวุธครั้งใหม่ โดยการประกาศมาตรการคว่ำบาตรล่าสุดของสหรัฐมีขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่จีนและรัสเซียได้ใช้สิทธิ์ในการยับยั้งมติของสหประชาชาติที่จะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อเกาหลีเหนือ
未能坚持以往对话传统造成。
โดยสหรัฐได้ระบุว่าเกาหลีเหนือทำการยิงทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ไอ ซี บี เอ็ม เป็นครั้งที่หกแล้วในปีนี้และบ่งชี้ว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมที่จะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยแถลงการของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ นายปักจินรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ และนายโยชิมาสะฮายาชิรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นได้ระบุร่วมกันว่าเกาหลีเหนือมีการยกระดับการปล่อยขีปนาวุธนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วแล้วก็เรียกร้องให้เกาหลีเหนือกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา เรียกได้ว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีนั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์จะมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้นับรวมๆแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือมีการยิงทดสอบขีปนาวุธมากถึง สิบเจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ